วันหนึ่งแมงปอตื่นแต่เช้า อาบน้ำแต่งตัวลงมาข้างล่าง พบคุณตานั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวโปรด หน้าตาไม่ค่อยสบาย แมงปอสงสัยจึงถามคุณตาว่า
อุ๊ย คุณตาไม่สบายหรือเปล่าคะ
เออ มันรู้สึกอึดอัดไม่สบายท้องเพราะว่าไม่ได้ถ่ายมาสองสามวันแล้วนะ
แมงปอตกใจจึงรีบวิ่งไปบอกคุณแม่
คุณแม่คะ คุณตาบอกว่าคุณตาอึดอัดท้อง ไม่ถ่ายมาตั้งสองสามวันแล้วล่ะค่ะ
อ๋อไม่ต้องตกใจจ้ะ คุณยายก็มียาสำหรับใช้ระบายท้อง แมงปอจึงรีบวิ่งไปหาคุณยายและเล่าเรื่องคุณตาท้องผูกให้คุณยายฟัง คุณยายรีบต้มน้ำและชวนแมงปอไปเก็บสมุนไพรที่หลังบ้าน พร้อมทั้งคุณยายอธิบายว่า
เออเนี่ยนะแม่ของยายอ่ะเคยสอนเอาไว้ว่าไอ้เจ้าชุมเห็ดเทศหรือที่เรียกกันต่างๆว่าขี้ขากมั่งรับมือหลวงหมากกระริงเทศชุมเห็ดใหญ่ ตะหรี่พอเขาก็เรียกกัน เรามาใช้ทำเป็นยาระบายได้ ไอ้ต้นชุมเห็ดเทศเนี่ย มันเป็นไม้พุ่มใบก็เป็นใบประกอบ ดอกเนี่ยมันเป็นดอกช่อสีเหลืองสวยงามเลยทีเดียวละ อาจจะใช้ใบหรือว่าดอกก็ได้ในการรักษาอาการท้องผูกเนี่ยนะ
คุณยายของแมงปอเก็บใบชุมเห็ดเทศประมาณสิบสองใบ นำมาล้างให้สะอาด หั่นเป็นฝอย เทน้ำเดือดใส่ลงไปประมาณครึ่งถ้วยแก้ว ทิ้งไว้สิบนาที รินแต่น้ำใสๆใส่ถ้วย นำไปให้คุณตาดื่ม วันต่อมา แมงปอพบว่า คุณตาสดชื่นแจ่มใส หายอึดอัด
หืม ยาของคุณยายเนี่ย ดีจริงๆเลย
คุณยายจึงอธิบายให้ฟังว่า
อ้าวแย่ละยาเนี่ยนะก็ใช้กันมาตั้งนานแล้วล่ะลูก แม่ของยายอ่ะท่านสอนยายมาอีกทีนึง แล้วยายก็เพิ่งจะรู้มาจากหนังสือของศูนย์ข้อมูลสมุนไพรว่า ไอ้ตัวยาสำคัญนั่นน่ะ มันก็คือแอนทราควิโนนอะไรนั่นแหละ ตัวยาเนี่ยจะกระตุ้นให้ลำไส้ใหญ่เคลื่อนไหว แล้วก็จะช่วยขับของเสียออกมาคุณตาก็เลยหายอึดอัดยังไงล่ะลูก แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้บ้างเล็กน้อย นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวยามันทำให้เกิดอาการระคายเคือง ก็ไม่ต้องตกใจหรอกหลาน ไอ้การรับประทานยาเนี่ยควรจะรับประทานก่อนนอนเช้าขึ้นจะได้ถ่ายสบายสบายไอ้คนอายุมากอย่างตากับยายเนี่ยนะ มันก็มักจะมีปัญหาไอ้เรื่องของการขับถ่ายเนี่ย ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ยาระบายบ้าง แต่เด็กๆอย่างแมงปอเนี่ยถ้ารับประทานผักแล้วก็ผลไม้เป็นประจำ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกลูก แล้วนอกจากใบแล้วนะ เรายังอาจจะใช้ดอก สักสองสามช่อลวกน้ำเอามารับประทานเป็นผักแหนมน้ำพริกได้อีกด้วย
อืมคุณยายคะชุมเห็ดเทศเนี่ยมีประโยชน์เยอะๆนะคะแถมยังหาง่ายอีกด้วย แมงปอจำได้นะคะว่าเวลาแมงปอไปโรงเรียนน่ะตามข้างทางที่มีน้ำขังมากๆอ่ะแมงปอเห็นชุมเห็ดเทศเยอะแยะเลยค่ะ เอ๊ะคุณยายคะแล้วเราจะเลือกเก็บยังไงคะถึงจะใช้ได้ผลดีอะค่ะแมงปอจำได้ว่าคุณครูเคยสอนว่าการใช้สมุนไพรอ่ะต้องเลือกเก็บให้ถูกด้วยใช่ไหมคะ
เออใช่แล้วล่ะลูก คนโบราณน่ะนะเขาเลือกเก็บใบเอามาตากแห้งเอาไว้ แต่ก็ต้องเก็บมันก่อนจะออกดอกนะลูก เพราะว่าถ้าออกดอกแล้ว ก็จะใช้ดอกมันแทน เขาว่ากันว่าไอ้ตอนนี้แหละที่ยามันจะเข้มข้นได้ผลดีเลยทีเดียวเชียวละ
คุณยายคะแล้วตอนที่คุณพ่อพาแมงปอไปเที่ยวลพบุรีนะคะแมงปอเห็นดอกไม้สีเหลืองอยู่ข้างทางสวยๆอะค่ะแต่คุณแม่บอกว่ามันเป็นมะขามแขกก็ใช้เป็นยาถ่ายได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่ก็ยังเล่าให้แมงปอฟังอีกด้วยนะคะว่าเมืองไทยเราอ่ะส่งฝักมันไปขายที่เมืองนอกเช่นที่เยอรมันนั่นด้วยแล้วเขาก็เอาไปทำยามาขายเราอีกทีอะค่ะคุณยาย
คุณแม่ได้ยินแมงปอเล่าเรื่องมะขามแขกก็เลยกล่าวเสริมว่า มะขามแขกเนี่ยนะจ๊ะ มีตัวยาเช่นเดียวกันกับชุมเห็ดเทศก็คือแอนทราควิโนน ชื่อแซนโนไซด์ ตัวยาเนี้ยจะกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่เหมือนกันจ้ะ วิธีใช้ก็คล้ายๆกับชุมเห็ดเทศนั่นแหละ นำฝักมาหั่นฝอยนำไปชงกับน้ำร้อน แล้วก็ทิ้งไว้สิบห้านาที รินแต่น้ำดื่มก่อนนอนนะจ๊ะ การเก็บฝักมาใช้นะต้องใช้ฝักอ่อน ฝักที่เก็บควรจะเป็นขนาดที่โตเต็มที่ เมื่อจับนะก็จะยังไม่รู้สึกว่ามีเมล็ดอยู่หรอก เพราะว่าเม็ดยังไม่ทันแข็ง ถ้าจะใช้ใบก็ต้องเลือกใบที่ยังไม่แก่ แล้วก็ควรเก็บใบก่อนที่จะออกดอก ไม่อย่างนั้นนะจ๊ะใบจะมีฤทธิ์อ่อนเพราะว่าสารสำคัญนะมีน้อย
เอ๊ะคุณแม่คะแล้วมะขามแขกเนี่ยมันไม่ใช่สมุนไพรของบ้านเราอ่ะแล้วมันเข้ามาได้ยังไงอะคะ
อ๋อ มะขามแขกอ่ะนำเข้ามาโดยชาวเยอรมันจ้ะ มาทดลองปลูกที่สระบุรีแล้วก็ลพบุรีก่อนโดยนำเมล็ดเข้ามาเพาะจ้ะ การปลูกนะมักจะปลูกปลายฤดูฝนในราวๆปลายเดือนกรกฎาคมหรือว่าต้นเดือนสิงหาคม โดยหยอดหลุมห่างกันประมาณหนึ่งเมตร ในราวๆ สามถึงเจ็ด วันก็จะงอกแล้วล่ะ ต่อมาสักอีกประมาณสองเดือนก็จะเริ่มออกดอก การเก็บฝักจะเริ่มตั้งแต่มะขามแขกอายุราวสามเดือน แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคมนะจ๊ะ
อืมคุณแม่คะแล้วถ้ามะขามแขกเนี่ยมันออกแค่ปีละหนเดียวแล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะมีมันใช้ได้ทั้งปีล่ะคะคุณแม่
อืมเราก็อาจจะเก็บฝักตากไว้ใช้ทั้งปีแต่ว่าต้องเก็บเอาไว้นะ การตากต้องตากโดยระวังรักษาความสะอาด โดยตากในตะแกรง เมื่อแห้งแล้วก็เก็บในโหลหรือปี๊บ แต่ว่าต้องระวังอย่าให้ชื้นทีเดียวนะจ๊ะ ถ้าสังเกตเห็นราก็ไม่ควรจะเอามาใช้ เพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายเนื่องจากสารพิษที่ราสร้างขึ้นมาได้นะจ๊ะ
คุณแม่คะแล้วที่มีคนเขาเคยเล่ามานะคะว่าเม็ดแมงลักเนี่ยมันก็กินแก้ท้องผูกได้ ไอ้เม็ดแมงลักเนี่ยใช้เป็นยาแก้ท้องผูกได้จริงเหรอคะคุณแม่
จริงสิจ๊ะ แต่กระบวนการออกฤทธิ์มันแตกต่างกันออกไปนะ เม็ดแมงลักเนี่ยเมื่อถูกน้ำก็จะพองตัว ถ้าหนูสังเกตนะจ๊ะก็จะเห็นว่ามีเมือกหุ้มเมล็ดอยู่ ก็เลยไปช่วยเพิ่มปริมาณกากในลำไส้ แล้วก็ช่วยหล่อลื่นในลำไส้ ทำให้ขับถ่ายได้ง่ายขึ้นไงจ๊ะ แต่ว่าถ้าหนูใช้มะขามแขก หรือว่ายาถ่ายอื่นนานๆนะจ๊ะ ใช้วิธีนี้ไม่ค่อยได้ผลหรอกจ้ะ
อืมคุณแม่คะแต่คุณน้าของน้อยหน่องอ่ะเขาเคยกินนะคะแล้วทำไมก็ถึงท้องอืดแล้วก็ไม่ดีเลยล่ะคะ
อ๋อ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขารับประทานน้ำไม่เพียงพอไงล่ะ หรือว่าเม็ดแมงลักเนี่ยยังพองตัวไม่เต็มที่ เมื่อกินเข้าไปก็จะไปดูดน้ำจากลำไส้แล้วก็กระเพาะ อาจทำให้เกิดอันตรายได้มากกว่าท้องอืดนะจ๊ะ ต้องควรระวังล่ะ เอาละจ้ะไม่ต้องไปหุงข้าวแล้วล่ะหนูไปทำการบ้านเถอะนะจ๊ะ